สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ที่อยู่ผมนะครับเซอร์เอ็กในหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นการ activate Windows สิบเอ็ด นะครับผม ก็ง่ายๆเลยให้ทำการกดเข้าลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ให้ทำการก๊อปตัวพวกนี้มาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาที่หน้า Desktop นะครับ กดคลิกขวา กด New แล้วก็ Text Document นะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ อ่ะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ กด Ctrl V เพื่อวางลงไป แล้วกดที่คำว่าไฟล์ กด Save As นะครับ แนะนำให้ save ไว้ที่ Desktop นะครับ จะได้ใช้แล้วลบทิ้งเลย แล้วก็ใน Save as Type ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น All File นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยเหมือนเดิมเลย .bat นะครับ แล้วก็ปิดลงไป เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้ทำการคลิกขวาเปิดแล้วกดที่ Run as Administrator นะครับ แล้วกด Yes แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม อ่า ตอนนี้ Product Activate Activate เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดสามารถกดตัว N ปิดไปได้เลยนะครับผม ก็ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ